นี่เขาเกียร์เองก็โยกขึ้นไหวแล้วนะ ได้
67ยังจ
ครับขึ้นมาไปัได้
บรถอีหอบอยู่นะจับรถไถเดินตามอยู่นะ
3 ปีแล้วเนี่ยผมอันนี้3 ปีแล้วเนี่ยโซเนี่ย
อืม
ย้อนมันบดีนะเนาะ
แล้วลูกหลานบ่ครับกะ
ยังผมมีลูกหลานด้วยคนหนึ่งจะมาฮักมัน
อ๋อ อ๋อ มันไม่ได้ขับยากนะขับง่าย
ไง ผมไงนี่เอาเกียร์เองก็โยกขึ้นกับไปแล้วนะ
อืม
นี่ปลดล็อกกันอยู่
เพราะตามมีนาก่อน
ฮะ
นามีก่อน
มีครับ
อ๋อน่าจะทำผ่านไถนาครับ
กับขาดแต่นะเนาะทำมันเนาะ อย่าไปทำแบบผังไอ้ ทุมละอีทุม
จ่า ไข่วะ
น้องจานนะอีทุม
มีเหมือนกัน
ก็ให้เราจอดที่ข้างกลางทางนั้นมันแล้วไปทุม
หลังเล็ก
มาแต่จ่าอยู่ไหน
โอ้จ่าชีพอยู่ไหนนะ
จ่าน้อยอยู่ไหน ครับ
มีอย่างกันหนึ่ง
บอกมีเรามีคันเดียวข้างนอกให้มาน้องเขา
อ๋อ อ๋อ
ที่จอดรถนะ
ครับ
ท่านนั้นน้องเขา น้องจะหน่อย
อ๋อ
มาเตะ
น้องสาว อยู่ตำบลอยู่น้ำมันนี่นะ
ครับ
เป็นนั่งครับก็ยังแควนน้อยหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้ใช้งานเต็มที่จ้ะ
อ๋อ
ยัง
สุขภาพร่างกายบ่ค่อยดีเนาะ อ๋อ
แต่ก่อนนะครับเองอยู่บ่
ครับ
อ๋อใจแบบเดินตาม
ครับ
โอ
หาง้แค่ก็อยู่กับปูซุกผู้เนาะหางมัน
อ๋อหางนะ
อ๋อ
เอาไปไว้ผู้รอปูซุกขอกันเลยปูซุกเหร้อ
โอ
<laughs>
กัน
อายุจะถึงแล้วก็ปีเนี่ย
72ครับ
โอ้72 ปีนะครับ
72ก็ยังขับรถไถได้นะ
72 ปีถ้านับย้อนหลังไปลบ5ก็เหลือ77เอ้ย67นะครับ
ได้ถ้าขึ้นครับมันไปัได้หมด
67ยังจ บรถอีหอบอยู่นะจับรถไถเดินตามอยู่นะครับ โอ้โหสุดยอดเลย
มันยังขับได้แต่เดินอันนั้นเดินเติมมันบ่อยอีก
บ่ไหวแล้วเหรอ
นี่มันขึ้นขับมันสบาย
ขนาดว่าเดินเอี้ยเขายังเดินลำบากเนาะ
ได้แต่ ครับ ถึงหัวเลี้ยวก็บีบนับก็เว้นอย่างมันละ
นะ
โอ้ไหวแล้วบ่เนี่ยท่านผมก็อยู่เต็มสระท่านยังบ่ได้เดินนั่นเลย ยังบ่ได้ไปสะสางเลยจ้างคนมานั่นใส่ก็จะเอารถไถที่ลากเข้าไป
ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยเคยเสียเคยซ่อมอย่างเดียวก็
เบอร์สักที
สองปีนี่บ่เคยซ่อมบ่เคยเสียอย่างเลยเนาะ
เบอร์
อ๋อแต่ก็ทำงานอยู่เลยก็
นี่ผมนี่ซื้อมานี่แต่ได้
กี่ปีแล้วครับ
หิม20 40 ปี30 ปีแล้วก็
รถคันนี้นะ
ครับ เพราะผมไม่ได้ผมทำนาได้7 ปีเท่านั้น ท่านก็ทำบ่อยคือเขาทำมาเลย
โอ้รถคันนี้คือ ทำ
40 ปีแล้ว
บอหมายถึงว่าเขาซื้อ
20
ซื้อมาใหม่
ไม่เขาซื้อเครื่องเดินตามเนี่ยมา20กว่าปีแต่ว่าเพิ่งมาทำนี่ได้2
อ๋อ
ปี
2 ปี
อ่า
ทำ ผมไม่เข้าใจว่ามัน20 ปี
ไม่ใช่
อ๋อถ้าทำทุกสมบัติก็
แต่ว่าไปถึงว่าหมายถึงว่าตาเนี่ย
อ่า
ใจเดินตามทำออกแหงตาเองเนี่ยมา 20 ปี
เออ 40 ปีเจ๊ อ่า
นี่แหละแล้วก็เนี่ยครับสุดยอดแข็งแรงมากนะครับ
7 ปี
<laughs> โอ้โหจับรถไถเดินตามมา20 ปีนะครับเพิ่งมาทำเป็นนั่งขับนะครับได้ประมาณ2 ปีเอง20,000กว่าบาทนะครับ
25,000
ประมาณ25,000นะครับอันเนี้ยช่วงนี้คือผานกับไถอะไรเนี่ยอะไรได้แกะออกไว้นะครับมีตัวขลุบตัวอะไรเขาถอดออกหมดนะครับช่วงนี้ใช้เป็น ลากเทเลอร์อยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยังออกไปไหนไม่ค่อยได้เพราะว่าคุณพี่โทษนะครับชื่ออะไรนะครับ
ธรรมดา ชมครับ
พี่ชมนะครับพี่ชมช่วงนี้พอดีสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยพักงานก็เลย เครื่องยนต์อะไรต่างๆอะไรก็ไม่ค่อยได้เช็ดได้ถูเท่าไหร่นะครับช่วงนี้พักงานอยู่ครับ
เป็นอย่างไร
อ่านก็ไม่หลักก็บ่ได้ถามมันคนบ่ค่อยสบายเด้
อืม
ผมบ่ค่อยดี ปีนี้2-3 ปีนี้แย่นักเลย
อ๋อ นี่แสดงว่าฝนตกในน้ำท่วมน้ำอันนี้เลยนะวะ
ครับ ท่วมเนาะ
บ้านต่ำเหรอ
ครับ อย่าไปทำหลังคุ้มหลังคาเลยนะ
แต่ถ้าจะเอาไปเพิ่มเป็นฐานไถก็แกะอันนี้ออก
ครับ ใส่ไฮดรอลิกหมดเนาะ
เมื่อครับกะไถรถดิบน่าถึง40,000
บ่ซุ้มต่อผมต่อไฟนะ
อ๋อ แบบที่ไฟพร้อมเลยนะ
ครับใส่อันก็ตัดมือเนาะ อย่าไปใส่บ้านที่ทุกนะ บ้านทุกนะ จักหมดได้จะเข้าไปเงินมันบ่มีแล้วหาก็นี่
นี่ซื้อมาเมื่อนี้กะทำมาเมื่อนี้กี่ปีละ
ทำได้มันนี่ปีไปเนาะ
3 ปีไปเนาะ พ่อกับของจ่าเนาะ
จ้ะ
อันนี้จ้างทองสุกทำมือหรือว่าทำเองครับน่ะ
ครับ
ครับจ่าทองซุก
อ๋อ
ฝีมือจ่าทองซุกแล้วโคงเขา
ครับ
เราเฉพาะการแห้งอย่างเดียว
อันนี้โค้งอย่างครับน่ะ
คงเงินกระทิงแดงเนาะ
กระทิงแดง
อ๋อโค้งกระทิงแดง มีเทเลอร์พร้อม
มัน นอนมันบ่ค่อยดีเนาะกำลังขาบ่มีเนาะนั่นนี่ อันก็ไปหลักไม่ทันแล้วก็ เสาก็อยู่พุ่น มันก็ ย้อนเงินเนาะแต่ผมเงินมีก็ทำไปแล้วก็
อืม
มันได้สบายแล้วหนึ่งนี้
อืม
ไฮดรอลิกยกขึ้นอ๋อนั่นมันบ่อยแล้วเล่นหางก็บ่อยแล้วต้องทำที่นี่เนาะ
ระบบเบรกนะท่านผู้ชม แล้วก็นะ เห็นไหมครับ ตัวห้ามล้อครับท่านผู้ชม
อืมหมอ
รถคันนี้ห้ามล้อยังอยู่ใน
ถ้าไถ หางนี่มันไหลมันบ่ทันแล้วต้องขึ้นครับนี่ก็บ่ส่วนนั่นแหละ
ตัวห้ามล้อนี่ยังอยู่ในสูตรเดิมอยู่นะครับก็คือ ซ้ายขวาครับซ้ายขวา ออกมาตรงนี้นะท่านผู้ชมออกมานี้ซ้ายขวาหรือเปล่าเป็นตัวเดียวกัน อ๋อนี่คือห้ามล้อ
อันกันเกียร์อันจะทำบ่ ทำ
สายพานนี่มีสองช่วงฮะสายพานนี่มีสองช่วง
โมเล่กับเกียร์
อ๋อนี่เป็นเกียร์เหรอครับ
สายพานนี่มีสองช่วงครับ
อันจะออกนะ
อั นนี้
มูเล่นี่หน้าสามครับท่านผู้ชม
เนี่ย โมเล่อันนั้นยุดโมเล่กับใส่เกียร์
มูเล่หน้าสาม
อ๋ออันนี้เกียร์
บอก
อันนี้บีบเลี้ยวก็
บอก
อันนี้คืออย่างครับ
อันคันโยกเกียร์เนาะ
อ๋
ตัวนี้
เกียร์นี่มี
อ
เป็นลูกกลิ้งตัวเบรกนะเป็นตัวเบรก
เออ
ตัวเบรกอันโมเล่ฮันคือยุดเข้า
ตัวเบรก
อ๋อ
เกียร์นี่
ตัวนี้ครับ
นี่เวลาขึ้นกันยก
อ๋อ
นั่
ขึ้นไปนี่
น
เวลานั้นทุบกับปลดเกียร์กับ
อืม
ไอตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ
น้ำกลาง
ห้ามล้อครับอ๋อนี่เกียร์ครับนี่เกียร์
อันนี้เกียร์
คันเกียร์
อันนี้เหมือนเบรกอีเตอร์
ครับเบรกเนาะเบรกตีนก็ได้
อืม อันนี้มันคือไอ้เนี่ยคือไปกดสายยางไปกดสายพาน
กดสายพาน
อืมกดสายพานปลดสายพาน
กดสายพาน กดสายพานตัวกดสายพาน
อืมอืม
มันก็เบรกตีน
อันนี้เป็นเบรก
ไอตัวนี้เป็นตัวห้ามล้อครับเนี่ยท่านผู้ชมตัวห้ามล้อนี่ห้ามล้อซ้ายห้ามล้อขวา
อืม
ต่างจากรถไถของจ่าเมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นเบรกนะครับเบรก นี่ช่างทองสุก อ๋อครับท่านผู้ชม ผมเห็นแล้วครับเบรกนี่ก็ มีครับท่านผู้ชมเบรกแต่ว่า สูตรไม่เหมือนกับคัน
อืม
จะแตกต่าง แต่เปิดผมเปิดว่ามีจานเบรกแต่ว่าเปิดเอามาใส่ล้อเหมือนกัน
แต่มันเล่ให้มันยุบมันเล่เนาะ เวลาปลดคันปลดก็อยู่แล้ว มันก็บอลเล่น
มัน
มันเกี่ยวกับลูกกิ้งพวก ลูกกิ้งจับมาไป แล้วพอเราปลดตุ๊บมันก็ได้ปลดล็อกพุ่นก็กดสายพานกระยุดเนาะ
กด subscribe ให้กับพรรธน์พล ฅนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ